นี้ไม่ได้เลยครับ บทนิยามจะเป็นตัวกำหนดหลายเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องต้นทุนราคาน้ำมันแบบไหนอย่างไรคิดอย่างไรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของต้นทุนราคาน้ำมันจะอยู่ในบทนิยาม จากบทนิยามก็จะมีเรื่องของการกำหนดว่าการประกอบกิจการค้า น้ำมันเชื้อเพลิงและแก๊สจะต้องอยู่ภายในกฎหมายนี้อย่างไร นะครับ กฎหมายนี้จะมีการกำหนดราคามาตรฐานอ้างอิงว่าแต่ละเดือนราคาน้ำมันควรจะเป็นเท่าไหร่ ถ้าหากผู้ประกอบการ มีต้นทุนที่สูงกว่าราคากลางที่กำหนดออกมาตรงนี้จะต้องมาพิสูจน์ยังไงว่าเขามีต้นทุนที่สูงขึ้นถึงจะปรับราคาได้ ไม่ใช่นึกจะปรับก็ปรับนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นธรรมทุกฝ่าย ประชาชนก็ได้รับข้อมูลที่ถูกต้อง ผู้ประกอบการก็ไม่ขาดทุนนะครับ ขณะเดียวกันภาครัฐก็เข้าไปกำกับดูแลได้นะครับ ขณะเดียวกันรูปแบบของกองทุนน้ำมันที่เป็นปัญหาอยู่ทุกวันนี้ก็จะมีวางระบบใหม่นะครับ เพื่อให้เกิดความ คล่องตัวและบรรลุเป้าหมายมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของการ ให้ความเป็นธรรมในการที่จะมีการร้องเรียนอะไรต่างๆ เกิดคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องอาจกำหนดอะไรออกมาแล้วไม่ถูกต้องก็มีการระบบที่จะสามารถตรวจสอบได้ แต่ที่สำคัญครับ ผมจะอนุญาตให้ผู้ประกอบการต่างๆ รวมไปถึง สหกรณ์ต่างๆ สามารถนำน้ำมันมาได้เอง ที่ผมเคยตอบไปในสภาว่าโครงสร้างราคาน้ำมันที่ทำให้น้ำมันประเทศเราเนี่ยแตกต่างจากประเทศอื่นเนี่ยไม่ใช่อยู่ที่เนื้อน้ำมัน แต่อยู่เรื่องนโยบายและภาษี ภาษีส่วนหนึ่งคือภาษีแวต ภาษีแวตเนี่ยอย่างน้อย 7% นะครับ ภาษีแวตจะเก็บจากการค้า แต่ถ้าเราไม่ได้เป็นการค้า เราเป็นการใช้ของเราเอาเข้ามามันไม่มีแวต เมื่อไม่มีแวตอย่างน้อยราคาน้ำมันลดไปเลยครับ เพราะฉะนั้น ผมยกตัวอย่างอย่างกลุ่มของผู้ประกอบการขนส่ง ทุกวันนี้ ผู้ประกอบการขนส่งเนี่ย จะต้องเติมน้ำมันก็ไปที่ปั๊ม ก็ดูราคาขึ้นลงประจำวันเนี่ยครับ แต่ที่ผมเคยบอกไว้ว่าผมจะเปิดเรื่องการค้าน้ำมันเสรี ผมก็เอามาลงอยู่ตรงนี้ คำว่าเสรีของผมเนี่ยหมายความว่าเราจะต้องไม่ปิดกั้นประชาชน ถ้าสามารถเขาหาน้ำมัน มาใช้ได้เองก็ต้องเปิดโอกาส แต่เขาจะหาได้หรือไม่ได้เป็นเรื่องของเขา รัฐต้องไม่ห้าม เพราะนี่คือการค้าเสรี ประชาชนต้องมีสิทธิเสรีในการหาพลังงานของตัวเองด้วย ตรงนี้จะทำให้ต้นทุนถูกลงและประหยัดเลยครับ เพราะฉะนั้น เงื่อนไขส่วนหนึ่งของกฎหมายฉบับนี้จะเปิดโอกาสให้พี่น้องเกษตรกรนะครับ ถ้ารวมตัวกันเป็น สหกรณ์เป็นสมาคม สามารถไปหาซื้อน้ำมันมาใช้เองก็จะถูกลง ที่สำคัญคือเรื่องของขนส่ง ซึ่งเป็นต้นทุนของการผลิตสินค้าหลายเรื่อง และเป็นต้นทุนของการดำรงชีวิตของคนเนี่ย นะครับ จะเปิดโอกาสให้มีการตั้งเป็นสมาคมและสามารถไปเอาน้ำมันมาใช้เอง ตรงนี้ก็จะหลุดพ้นจากเรื่องของการที่ต้องไปซื้อน้ำมันตามราคาที่คนนู้นประกาศคนนี้ประกาศ เพราะฉะนั้นถ้าท่านสามารถหาน้ำมันที่ถูกกว่าในประเทศมาใช้ได้เอาเลยครับผมอนุญาต เพราะตรงนี้จะช่วยลดภาระของพี่น้องประชาชนในเรื่องของต้นทุนสินค้า ลดภาระของผู้ประกอบการขนส่งเห็นไหมตรงนี้ก็สามารถลดไปได้เพราะไม่ต้องไปจ่ายระบบภาษีเยอะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมได้เห็นจากปัญหาที่พบว่าทำอย่างไรจะให้หลุดจากเรื่องของปัญหาเรื่องภาษีได้ โดยที่เราก็ไม่ได้ไปแก้กฎหมายอะไรนะครับเพียงแต่ใช้ช่องที่ว่าเมื่อไม่มีการค้าเมื่อไม่มีการค้าก็ไม่ต้องเสียแวตอย่างน้อยตรงนี้ลดไปได้แวต2ช่วงนะครับที่ผ่านมาโครงสร้างราคาวันนี้โดนแวต2ช่วง เพราะฉะนั้นถ้าผู้ประกอบการขนส่งสามารถหาน้ำมันมาเองในราคาถูกอยู่แล้วนะครับและไม่ต้องมาเสียแวตต้นทุนของผู้ประกอบการขนส่งในเรื่องน้ำมันจะลดลงไปทันทีและเมื่อลดแต่อย่าลืมนะครับเมื่อลดต้องลดราคาสินค้าให้ประชาชนด้วยลดต้นทุนการผลิตด้วยนะครับ